มาครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีทพาเบิ่งขั้นตอนลงมันเส้นครับผม อยู่ที่โกดังนาจะหลวย โซ่เสียงแน่ โซ่เสียงแน่ โซ่เสียงแน่ติ ไอ้เสียงท่อแน่ล่ะ ลั่นเลยว่าเสียงท่อล่ะ เอาดำนี่ได้บ่ยะเนี่ย โอ้ เสียงท่อลั่นขนาดพี่น้อง ลั่นขนาดครับผม เสียงท่อ ห้าปากครับผม ปาก 6 นิ้ว ไป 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 เจ้าแท็กซี่มาแล้วผม เจ้าแท็กซี่ ฝั่งนั้นก็กำลังลงครับผม ความชื้นคนละเปอร์เซ็นต์กันครับผม ลงคนละที่กัน เดี๋ยวบ่าวอีทใส่แมสก่อนพี่น้อง ไงแฮงครับผม รถบ่าวอีทบ่ฟ้าวหรอกพี่น้อง ค่อยลงสุดท้ายครับผม อุ้ย ไงขนาด ไป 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 เดี๋ยวบ่าวอีทพาเบิ่งวิธีปลดลูกพ่วงครับผม นี่ มาดูบ่าวอาทิตย์ปลดลูกพ่วงครับผม อันนี้คือสายอะไรครับ
สายลมครับ
สายลมใช่ไหมครับ อันนี้คือสายอะไร
สายไฟครับ
สายไฟ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอย อันนี้คือสายลมครับผม สายลมเข้าถังลมตัวลูก เพื่อรอคำสั่งเบรกครับผม สายเส้นนี้คือคำสั่งเบรก เวลาเหยียบเบรก ลมจะมาเส้นนี้ครับผม เพื่อสั่งให้ลูกเบรกครับผม โอเคครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการปลดลูก บ่าวไก่ก็รีบมาแล้วครับ โอ้โห โดดเลยครับ รีบมากครับผม วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห บ่าวไก่ต้องทำเวลาครับผม วันนี้สองเที่ยวครับผม มาดูครับผม ปลดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย โอ้ เร็วมากครับผม เร็วมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โห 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 ทำเวลามากครับผม โอ้โห ไม่ถึง 1 นาทีครับผม ไม่ถึง 1 นาที เรียบร้อยครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้น ไปครับ บ่าวไก่ไปแล้ว บ่าวไก่ไปแล้ว ตามติดชีวิตบ่าวไก่ครับผม ไปเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ บ่าวไก่ มาดูบ่าวอาทิตย์ก่อนครับผม บ่าวอาทิตย์ยกแล้ว บ่าวไก่มาติดๆ บ่าวไก่มาติดๆ คือมาลงฝั่งพุ้น โอเคครับผม ไป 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 ใช้เวลาแป๊บเดียวครับผม มาถึงเลยลงเลยครับผม ไม่ต้องเก็บตัวยงตัวอย่างครับผม มาถึงเลยลงเลย เพราะว่าเป็นมันตัวเองครับผม มันเถ้าแก่ มาเช่าโกดังครับผม อยู่ที่นาจะหลวยครับผม บ่าวไก่จะเอาตรงไหน บ่าวไก่ บ่าวไก่เอาตรงนี้ใช่ไหมครับ โอ้ ปล่อยไหลไปแล้วครับผม ดำลาดไปแล้วครับผม ปล่อยไหล <laughs> ไป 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 โอ้โห ตบท้ายดังปังครับผม บ่าวอาทิตย์ก็กำลังจะต่อลูกครับผม บ่าวอาทิตย์สู้บ่าวไก่ไม่ได้ครับผม บ่าวไก่คล่องแคล่วกว่า โดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย <coughs> นี่พี่น้อง นักแสดงที่ว่าแสดงกังฟูแพนด้าครับผม นี่แหละคืออโป อโป โปลกปก <laughs> อโป โปลกปก โอ้ บ่าวไก่มาอย่างจวดครับผม บ่าวไก่ บ่าวอาทิตย์ก็กำลังจะถอยต่อลูกครับผม บ่าวอาทิตย์ถอยมาแล้ว ถอยมาแล้ว บ่าวไก่ บ่าวไก่ตามมาติดๆ บ่าวไก่ตามมาติดๆ โอ้โห บ่าวไก่เหยียบ เหยียบ เหยียบ บ่าวไก่เหยียบมาเลยครับผม ยังไม่ได้ยกสลักครับผม ยังไม่ได้ยกสลัก บ่าวอาทิตย์ถอยมาแล้วครับผม ถอยมา ขวา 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 โอเคครับผม เรียบร้อย มาแล้วครับผม บ่าวอาทิตย์ใจเย็นมากครับผม เพราะว่าต้องไปประชุมกับเจ๊ครับผม เจ๊รอประชุมอยู่ที่ฝั่งลาวครับผม บ่าวอาทิตย์ใจเย็นมากครับผม สงสัยจะเข้าไปคิวสุดท้ายครับผม รอเขาประชุมเสร็จครับผมถึงจะเข้าไป ใช่หรือไม่ ดูหน้า ดูสีหน้าเหมือนจะใช่ครับผม รอเขาประชุมเสร็จก่อนถึงจะเข้าไป เรียบร้อยครับผม นี่แหละคือขั้นตอนการต่อลูกครับผม ก็เสียบสายไฟกลับเข้าไปที่เดิมครับผม อันนี้คือสายคำสั่งเบรกครับผม เวลาเหยียบเบรก ลมเบรกจะออกฝั่งนี้ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นใช่ไหม เรียบร้อย โอ้โห บ่าวไก่มาทีหลัง เกือบเสร็จก่อนครับผม เรียบร้อย
อ่ะ ครับพี่น้อง
ไป เรียบร้อยครับผม กลับกันเลยครับผม ไป ไปเอารถบ่าวอิดมาลงพี่น้อง เดี๋ยวมันจะไม่ได้ลงครับผม เอารถบ่าวอีทไปลงกันเลย นี่เขาก็ชี้บอกอยู่ครับผม ปูนปูนปูนไปลงมองพูนไปลงมองพูนมันว่า <laughs> ไปกันเลย แน่เป็นชัดเจนมาครับพี่น้อง เสียงอาจจะไม่ชัดเจนมาได้เด้อครับผมเด้อ บ่าวอีทเปิดกระจกครับผม ถ้าเราไปดัมถึงลมมันจะไงครับผม เราต้องไปดัมใต้ลมครับผม หันหน้าไปฝั่งโน้น นี่หันหน้าลงมาทางนี้ครับผม เห็นลูกชัดเจนไหม โอเค พอ ยกเลยครับผม โอ้ลมหมดครับผม หลังจากที่ยกดัมเสร็จก็ปลดเกียร์ฝากออกครับผม หรือว่า PTO นั่นเองครับผม เข้าเกียร์พิเศษก็ได้ครับผม เพื่อกระชาก เพื่อเราจะตบท้ายนั่นเองครับผม โอเค ตบท้ายแล้วของซะครับผมหน้ารถทีนี้ <laughs> แล้วเราก็หาที่ปลดลูกครับผม ไม่ต้องรีบครับผม รีบยังไงเราก็ได้ สองเที่ยวเหมือนเดิมครับผม ได้เท่ากันกับเพื่อนครับผมเข้าสีแลนซาแลนเลี้ยวก็ได้ซ้ำเก้าพี่น้อง ได้สองเที่ยวซ้ำเก้า ข้อใหญ่ของเราลงเสร็จแล้วกำลังเตรียมรถ ไปปลดลูกกันเลยครับผม โอ้โหไงง่องขนาดเลย มาดูท้ายครับผมว่าท้ายของเรา ล็อกหรือไม่ ปากนกกงนกแก้วล็อกหมดทุกปากหรือเปล่า โอเคครับผมเป็นแล้วว่าเสร็จสิ้น ท้ายของเราเรียบร้อยดี ทำการปลดตัวแม่ครับผม กดสายน้ำมัน สายน้ำมันไหลกลับอันนี้คือสายกำลังครับผม อันนี้คือสายลม อันนี้คือสายคำสั่งเบรกแล้วก็ปลั๊กไฟครับผมจะมีไฟลงไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยครับผมแล้วก็ไฟพับล็อกครับผม อันนี้คือพับล็อกเวลาล็อกถอยครับผม โอเคเสร็จแล้ว ใช้เหล็กงัดครับผม เพื่อจะได้สะดวกสบายแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ ห่อไว้ครับผมเพื่อกันฝุ่นเข้า โอเค ขอปลดหมดทุกตัวแล้วไปดำกันเลย อ้าว มันผมคือกองหน่อยเลยพี่น้องกองตับเตาะอยู่ เอาข้างกันนี่แหละเดี๋ยวเขาจะจัดการเองเขา ยกดำครับผมเหยียบคลัตช์แล้วก็กดเกียร์ฝากตัวนี้ครับผมเนี่ยเขาเรียกว่าเกียร์ฝากหรือว่าภาษาอย่างเป็นทางการเขาเรียกว่า PTO มันก็จะมีรูปไฟโชว์ขึ้นแบบนี้ครับผมอันนี้คือคันดำ ยกดำเสร็จก็ปลดเกียร์ฝากออกครับผมกดเหยียบคลัตช์แล้วก็กดครับผม ก็เดินหน้าออกเลย เดินหน้ากระชากนิดนึงครับผมไม่ต้องกระชากแรง ของสาบไว้เลยพี่น้องหน้ารถโอเคเป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นเอาดำลงครับผมไปต่อลูก ตัวจานสะเลยพี่น้อง โอเคดำเริ่มลงแล้วครับผม เอาลงสุดเลยก็ได้ครับผม เดี๋ยวเราค่อยมายกใหม่ครับพี่น้อง ค่อยมายกใหม่ตอนที่เราจะถอยต่อครับผมเนื่องจากว่าฝาท้ายรถบาวยีดมันโกงครับพี่น้องฝาท้ายโกงครับผม มันจะไม่ล็อกครับผมมันจะไม่ล็อกเองเราต้อง ลงไปดันช่วยครับผมหรือว่ายูนั่นเอง ถอยครับผมถอยเห็นตัวลูกว่าพี่น้องเดี๋ยวว่าอีจะเปิดกระจกให้เบิ่งครับผมเพื่อจะได้ภาพที่ชัดเจน นี่แบบนี้คือเข้าชัวร์ครับผมพอแล้วก็ยกดำครับผมนี่กดตรงนี้ เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์แล้วก็กดตรงนี้ครับผมแล้วก็ยกคันดำขึ้น ยกขึ้นแบบนี้ พอครับผมแล้วก็กด PTO ขึ้น โอ้โห ง่ายมากครับผม ค่อยๆเอาดำลงครับผมเพื่อเราจะไปดันฝาท้ายเข้า ดันฝาท้ายเข้าแบบนี้ครับผม เนื่องจากว่า รถบ่าวอีท ฝาท้ายมันโก่งครับผมคือโก่งแห้งเลยพี่น้องมันติดอะไร ทำไมมันไม่เข้า สงสัยจะโก่งมากแล้วครับผม ดันเลย เข้าไหม รอสักครู่ครับผมให้เขาล็อกก่อน โอ้โกงแห้งครับพี่น้องโกงแห้งแห้งโอเคไปถอยกันเลยครับผม โอเคครับผมเข้าแล้ว เก็บเหล็กของเรา แล้วก็เปิดออกครับผมนี่เปิดออกฝุ่นก็จะไม่เข้าครับผม ต่อสายกำลังเข้าคืนครับผมสายยกดำ ดังแกรก คือล็อกแล้วครับผมเสียบเส้นนี้เข้าไปดังแกรกเช็คครับผม เช็คว่าเขาล็อกดีหรือไม่เนื่องจากว่าเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง หัวเส้นหนึ่งมันแพงครับผม คู่ละเป็นพันเพราะเขาไม่ขายแบ่งครับผมเวลามันลากดิน ลากพื้นซีเมนต์จะเกิดความเสียหายครับผมจะใช้การไม่ได้ เสียบสายลมเข้าไปสายเบรกครับผมฝั่งนี้คือสายลม ก็เปิดลมครับผม เสียบสายไฟเข้าที่เดิม ให้ระบบเขาล็อกครับผมของสายไว้เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับผมขั้นตอนการลง ล้างมือครับผม เรียบร้อยไปชั่งออกได้เลยแล้วก็กลับครับผมไปเอาเที่ยวต่อไป สุดยอดครับผมอากาศร้อนมาก โอเคครับพี่น้องพี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทเด้อครับผมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผมและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับโอเคครับคลิปนี้บ่าวอีทขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ่าวอีทลงเสร็จแล้วกำลังจะเอารถมาขึ้นชั่งครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย